ดูเรื่องของพิษภัยยาเสพติดกันบ้างคุณผู้ชมครับ มีหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่แอบเข้าไปเสพยาบ้าอยู่ที่ห้องน้ำแห่งหนึ่งตรงใกล้ๆกับสถานบันเทิง ปรากฏว่ามีการลากผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปพยายามที่จะข่มขืนด้วย แต่ว่าดีที่มีคนมาช่วยเหลือได้ซะก่อนนะครับตำรวจสภ.เมืองมหาสารคามครับรับแจ้งเหตุข่มขืนภายในบริเวณห้องน้ำด้านนอกสถานบันเทิงแห่งหนึ่งครับที่ถนนริมคลองสวนถวิลเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม จึงรุดตัวรุดไปที่เกิดเหตุนะครับพบตัวนายปฏิญญาระบือพินประธานชมรมบอดี้การ์ดจังหวัดมหาสารคาม
มามามันต้องพามันต้องพาเมาเลย
บอกว่าเมื่อช่วงตอนประมาณสี่นาฬิกาได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านหน้าสถานบันเทิงดังกล่าว
แกล้งมันแกล้งครับมันแกล้งเมา
แล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งครับวิ่งมาโบกมือขอความช่วยเหลือสอบถามว่ามีชายคนหนึ่งพยายามจะข่มขืน
เมื่อกี้ยังเถียงกับผมอยู่เลยเนี่ยมันล็อกประตูห้องน้ำไว้อะไม่ให้ผมเข้าอ่ะ
แล้วก็ขณะนี้ยังซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำก็เลยแจ้งตำรวจเพื่อที่จะมาตรวจสอบพอตำรวจมาถึงครับชายคนนี้ก็มีอาการคลุ้มคลั่งพูดจาวกวนไม่รู้เรื่อง ตรวจค้นในตัวพบยาบ้า สิบสอง เม็ดเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหากระทำอนาจารแก่ผู้อื่น มียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมหาสารคามเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ